หลายคนสงสัยว่าคนที่จ่ายค่าคอร์สมาเรียนเนี่ย เขาประสบความสำเร็จกี่คน เอาจริงๆเลยนะ มีแค่ 1-3 คนเท่านั้นล่ะค่ะ ที่สามารถไปต่อได้อย่างง่ายดาย ยกตัวอย่าง ถ้าคนจ่ายค่าคอร์ส 10 คน ก็จะมีคนที่ไปต่อตามขั้นตอนที่วางไว้ แค่ 1-3 คนเท่านั้นค่ะ ส่วนอีก 7 คนทำอย่างไรคะ ส่วนอีก 7 คนก็จะได้ผลลัพธ์ช้ากว่า 3 คนแรกค่ะ นอกจากจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำงานเหมือนกับ 3 คนแรกเลย เขายังต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงเดิมๆของตัวเองด้วยค่ะ นิสัยที่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง นิสัยที่ไม่ชอบเริ่มต้น จึงทำให้เขาอยู่กับที่เริ่มต้นช้ากว่า 3 คนแรกไงคะ ตอนนี้ล่ะค่ะ ครูพี่เลี้ยงต้องทำงานหนักกว่าเดิมมากมาย เพราะครูพี่เลี้ยงจะมีวิธีการพา 7 คนนี้ก้าวข้ามไปทีละขั้นละขั้นละขั้น เหมือนขึ้นบันไดเลยค่ะ โดยที่เขาไม่รู้ตัว ถ้าเมื่อไรเขารู้ตัวเขาจะหยุดทันที เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบทำสิ่งใหม่ๆ แต่เมื่อไรที่เขาขึ้นไปถึงขั้นสูงสุด เขาถึงจะรู้ว่านี่ฉันมายืนอยู่จุดนี้ได้อย่างไร เป็นอย่างไรคะ พอฟังตรงนี้แล้ว เราจะสงสารผู้เรียนหรือสงสารครูพี่เลี้ยงกันดี คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะคะ แชร์กันค่ะ